อันนี้ทำที่ดักปลาไว้ ไข่หอยเชอรี่เยอะเลย นะ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตข้าวนะครับข้าวข้าวดอ ข้าวเหนียวดอ ดูตรงนี้ก่อน เอ่อจะเป็นหอยเชอรี่ที่มาปล่อยไว้เนาะเยอะเลยนะครับไข่ไว้เยอะ ไม้เราวางไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันจะมาไข่ใส่ นี่เป็น พันธุ์สีทองนะครับ จะเป็นพันธุ์สีทอง นะหอยเชอรี่กินได้นะครับ เดี๋ยวให้มันเยอะเดี๋ยว ถ้ากินไม่ทันหรือว่ามันเยอะจะเอาไปขาย <laughs> อีกัวน่าอยู่ขึ้นตรงนี้ อีกัวน่าอยู่ตัวนี้นะ นี่ครับมีล้ม มีล้มบ้างนะ เพราะข้าวตรงนี้มันงามเนาะ ล้มล้มก่อนแล้วข้าวตรงนี้มันงาม โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้หว่านปุ๋ยมาตรงนี้นะเราก็รู้ว่า ข้าวมันงามเริ่มล้มเริ่มออกรวง นะข้าวเหนียวดอ สูงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวนะครับสิบห้าห้ายี่สิบนะครับ จะบอกยี่ห้อไหม บอกหน่อยนะ ปุ๋ยทิพย์ครับจะมีผสมแคลเซียมกับ กำมะถันนะ มีกำมะถันประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์แคลเซียมประมาณสักหนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์นี่แหละ จำไม่ได้อยู่ในกระสอบนะครับ นี่ที่ใส่สูตรปุ๋ยสิบห้าห้ายี่สิบ พื้นที่ประมาณไร่กว่าๆเกือบจะสองไร่ใส่สอง ใส่สองคู่ถังสีอ่ะนะครับ ใส่สองสองคู่ถังสี อืม นี่มะม่วงนะ ลำไย ทำไมเราปลูกทำไมเราปลูกไว้ใกล้กันอย่างนี้ คือเราปลูกมะม่วงก่อนเดี๋ยว พอดีเรามีลำไยก็เลยปลูกลำไยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยถอนตัวนี้ไป ค่อยถอนมะม่วงออก <laughs> นี่มะม่วง เวลาเราจะต่อกิ่งมะม่วงหรือว่าต้องการยอดมะม่วงให้เรารีดใบออกนะ ให้รีดใบออกก่อนแล้วก็ค่อยมาตัดไปแต่นี่ตัดไปแล้ว นี่รีดใบอย่างนี้นะครับรีดใบออก <coughs> อันนี้รอยผมตัดไปแล้วนะผมรีดออกแล้วผมตัดไปแล้วตัดไป ตัดไปต่อแล้วอันนี้ก็ตัดไปต่อแล้ว แต่มันก็จะออกมาอีกนะอ่า อย่างนี้เรารีดใบออกนะให้มันออกยอดใหม่ เอาห่างจากนั้นเลยเออ โอเคมาอัปเดตให้ดูครับความเร็วหรอ คาดว่า จะไม่ค่อยล้มเยอะเท่าไหร่หรือว่ายังไง เดี๋ยวลมมาครับลมมาเดือนตุลานี้ เนี่ยวันนี้วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็พายุ ไปแล้วนะครับบัวลอย ก็ จะมีหย่อมความกดอากาศตัวใหม่มา แต่ว่าจะไม่ค่อยมีผลกระทบนะครับ มันอันเล็กนะครับเป็นพายุเล็กๆแล้วก็ภาคอีสานตอนใต้ตอนกลางจะไม่ค่อยมีฝนนะจะมีแต่ตอนบนนะครับ ไม่เหมือนบัวลอยบัวลอยเป็นพายุใหญ่ โอเคนะครับมาอัปเดตให้ดูเพิ่งมันก็ออกรวงบ้าง ต้นที่มันสมบูรณ์เนาะ อ่า ต้นที่มันสมบูรณ์มันก็ออกรวง ต้นที่ยังเล็กอยู่หรือว่า ท้องเล็กก็ยังไม่คลอดนะครับ <laughs> ถ้าท้องใหญ่จะคลอดไวถ้าท้องเล็กจะคลอดช้าหน่อย <laughs> โอ้มันรวงใหญ่เยอะเออแล้วสูตรสิบห้าห้ายี่สิบแล้วรอติดตามผลงานการเก็บเกี่ยวปีนี้ปีที่แล้วได้ รถอุ้มคันเอ่อรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ รุ่นเจ็ดศูนย์อ่ะ อ่านะรหัสภาษาอังกฤษผมจำได้ผมรู้รู้ไว้ว่ารุ่นเจ็ดศูนย์ก็คือ เต็มนะเต็มแล้วก็ยังเกี่ยวไม่หมดประมาณสัก รอบหนึ่งอ่ะ นะ ดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ข้าวปีที่แล้วล้มนะครับล้มแทบจะหมดเลยนะครับแปลงนี้นะครับล้มแทบจะหมดเลย ล้มแทบหมดแปลง นะ แล้วก็การหล่นร่วงการเก็บเกี่ยวก็เยอะมากนะครับเวลาฝนตกมาตอนเดือนหกเดือนห้านะนะ ข้าวเกิดเยอะเพียบเลย <laughs> คาดว่าน่าจะประมาณสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อยนะครับจากปริมาณข้าวที่เราอยู่ในแปลงเนี้ยนะผมว่าร่วงหล่นไม่ต่ำกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมันจม มันมันมันแบบล้มอย่างนี้นะครับแต่ว่าล้มช่วงนี้โอเคอยู่ นะอย่าอย่าไปล้มช่วงที่ข้าวแบบกำลังแบบ ใส่น้ำนมอ่ะแบบนั้นไม่ค่อยดีล้มช่วงนี้จะเงยไวหน่อยข้าวจะเงยตัวไวหน่อยนะครับ เออประมาณนั้นนะ เดี๋ยวน้ำก็ทยอยปล่อยอยู่ทยอยปล่อยอยู่แล้วก็ไปดักปลาไว้นะครับ โอเคนะครับ อันนั้นก็ข้าวเหนียวดอเหมือนกันแต่ว่าแปลงนั้นไม่ค่อยมีน้ำจะโตช้าหน่อยก็เริ่มออกรวงเหมือนกัน โอเคสวัสดีครับ ขอบคุณครับ